สวัสดีค่ะ อ้อจากร้านยาง MTC พิษณุโลกค่ะ วันนี้เราจะมามาพามาดูในส่วนของโกดังสินค้ากันนะคะ วันนี้มีรถมาลงสินค้าค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูหนุ่มๆลงยางกันนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำยาง ยางเกษตรด้วยค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ ในส่วนของยางเกษตรนะคะ ก็จะมียาง รถ อีแตนค่ะ หรือรถไทยแลนด์ ค่ะ รถไถเดินตาม แล้วก็ยางรถไถใหญ่นะคะ ยางรถยนต์ ค่ะ หนุ่มๆกำลังลงยางกันค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาได้ค่ะ แอดไลน์ MTC ไทยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม แปดแปดหกหก ค่ะ เราอยากให้คุณได้ใช้ยางที่ใช่ในราคาที่ไม่แพงนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ